เนาะเขามีเพิ่มมีเติมบ้าง เดี๋ยวก็ทำข่าวมันก็ Habis air.
วันนี้เราพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ตู้ฟักมาส่งที่ตากใบนะครับ ดูฟาร์ม ของพี่เขานะครับ สวยสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปท่านใดที่ต้องการลูกเป็ดก็มาติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องโทรหาผมแล้ว มาเอาที่ ตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบได้เลยนะครับ นี่นะครับทำ สวยนะครับ สวยคอกสวยอลังการ นี่นะครับ แล้ว ระบบน้ำก็สุดยอดนะครับรางอาหารก็สุดยอด นี่นะครับ แล้วก็ระบบน้ำนะครับ ว่าสุดยอดเลยนะครับ ใส่ลูกลอยนะครับ นี่ก็เป็นรางอาหารนะครับ วางกันเลยครับกดวางกันเลย วางวางเลยตะแคงเลยครับตะแคงเลยตะแคงอ่าโอเค ดึงนี่เลย เปิดนี่ครับนี่ครับให้ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับเอาแม่พันธุ์พร้อมไข่สวยๆมาให้เลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ถ้าเกิดได้เล่นน้ำขนจะกลับมาผ่องเหมือนเดิมเลยนะครับ เราใส่มากรงละแปดตัวนะครับ เดินทางมา จับเป็ดเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตะแคงนะครับตะแคงเลยตะแคง อ่าตะแคงโอเคครับดึงดึงเชือกเลยครับดึงเชือก
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
นะครับ เฮ้ย
หลายชั่วโมง
นี่นะครับ นี่เรา ให้ดูแม่พันธุ์ที่เรานำมานะครับ มาก็คงจะพักฟื้นหลายวันแล้วเพราะเดินทางไกล <laughs> ไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินน้ำ ก็เดี๋ยวก็คงจะกลับมาไข่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแม่พันธุ์สวยๆนะครับ อ้วนดีไหมครับจับเปิดเปิดจับจับดูจับดูน้ำหนัก ดูน้ำหนักเป็ดจับจับจับดูน้ำหนักเป็ดอ้วนดีไหม เพราะอยู่ที่ฟาร์มเรากินอาหารเม็ดล้วนนะจับจับสุ่มดูเลยอ้วนดีไหม
วันดีครับผม
ครับผมลองจับดูตัวอื่นอีกด้วยอย่าจับดูตัวเดียวไม่คือจะได้รู้เลยครับ
Buka jangan tekan
นี่นะครับ
Habis dah tu สวยๆแล้ว
แปด แปดน้องสิบสองสิบหกยี่สิบยี่สิบสี่
ภาษามาเลยภาษามาเลย
Dua empat lapan dua belas enam belas dua puluh dua puluh empat putih.
อ่าตอนนี้ภาษามาเลยกับภาษาไทยคือพี่พูดภาษามาเลยปุ๊บพี่ก็บอกเป็นภาษาไทยด้วย
ภาษาไทยด้วย
มาได้
อ่าอ่า
อ๋อนี่
ปะอะไรก่อน
ฮะ
ปะอะไรปะแปลว่าอ่า
Pak ah
สี่
ah ก็คือtelur
อ่า
ni kita buat boleh muat dua puluh empat butir.
<laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ดิพี่พูดว่าปะสี่อ่า
Pak ah pak si
อ่า
แปดlapan.
แปดแปดปะสี่
Ah. Ah, dia dia dia
<laughs>
เอ้า ในป้านี่สี่
ครับ
อ่าลาแป้แปดสิบ
แปดแปด
dua belas สิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
Dua belas
บัวไปละ
Dua belas
บัว
Dua dua dua
ดูโอ ดูโอ
อ่า dua belas
สิบสอง
ครับแล้วก็ enam belas สิบหก
แนม
Enam belas.
แนมรัส
Enam belas สิบหก
สิบหก
อ่า dua puluh ยี่สิบ
ดูโอ
Dua puluh
บร
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบ
แล้วก็ dua puluh empat ยี่สิบสี่เออยี่สิบสี่พอ
อ๋อ อันนี้ผมจะเอาไปลงใน YouTube ผมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวเองแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือคือเหมือนกับเรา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 หาเรื่องตลกเรื่องฮาฮาขำๆไปด้วยกันนะครับ
มามาเรียนมาเรียนภาษาเลยใช่ไหม
อย่าไปถือสากันนะ
มาเรียนภาษาเลย
ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบอ่ายังไงอะหยอกหยอกเล่นเล่นๆกันนะครับอ่า
เข้าใจเข้าใจ
ครับผม เพราะว่าอ่าเหมือนกับครั้งแรกที่มาก็ให้ได้เจอรอยยิ้มแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ครับครับสุดยอดแล้วครับครับ
จากหลาย ๆ คนที่ที่ฟังหรือที่พูดมาว่า อ่าถามจากชายแดนภาคใต้น่ากลัวตามที่ผมมาแล้วก็ก็ปกติดีนะครับ ก็ถือว่าถือว่าโอเคถือว่าปกติดีนะครับ
ไอ้ชายแดนใต้มันไม่
ฮะ
อะ
ปล่อยเป็ด อันนี้ปล่อยเป็ดไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหม
อ๋อออกแล้วออกไข่แล้ว
ปล่อยเป็ดไม่ถึงชั่วโมงล้างเลยครับล้างเข้าตู้เลย
Boleh boleh.
พี่ไปดูมามันไข่เยอะ
Boleh boleh tu lalu dah ni.
อะไรบูเล
บุรีได้
อะไรครับ
Saya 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 ini dah dah.
อ๋อบูเลบูเลใช่ไหมอ่าบูเลบูเลแปลว่าใส่ในตู้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาบาลีอีกหนึ่ง ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ปล่อยไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้ไข่แล้วนะครับ ก็ถือว่า ได้รอยยิ้มได้เสียงฮาเสียงหัวเราะนะครับ
มันต้องแนแนแนวมันต้องตรงไหมพี่
ไม่เป็นไรก็ได้ครับเอาไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับแค่นั้นพี่สุดยอดแล้วครับแค่นี้ก็ดีและเยี่ยมแล้วครับ เรากำลังทยอยนะครับทยอยลำเลียงลงเรื่อยๆนะครับ ที่นี่อยู่ที่ ตำบลเกาะสะท้อนนะครับอำเภอตากใบนะครับจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เดินลงมาถึงใต้ขนาดนี้นะครับ ก็มาเจอมิตรภาพเจอรอยยิ้มดีๆจาก พี่น้องชาวฝั่งใต้สุดแดนสยามของเรานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นชุดแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์พร้อมไข่เลยนะครับ แต่ตัวผู้ผมจะคัดเป็ดหนุ่มๆมาให้นะครับเพราะผม อ่ายังไงอะถ้าตัวผู้ไล่ขี่ดีอย่างเงี้ย อ่าเชื้อมันจะนั่นนะครับผมก็เลยไม่กล้าเอาอ่าชุดพ่อใหญ่ๆมามากนะครับก็เลยเอาตัวผู้ห้าเดือนกว่ามาอีกนะครับ สวยไหม
โอ้สวยสวย
สวยไหม
ไม่ฟังสวยสวยนะ
สวยไหม
สวยครับ
สวยใช่ไหม นี่นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเพราะว่าผมคัดเอามาให้แล้วก็ เอาที่นั่นมาให้เดี๋ยวเราจะไปแนะนำเรื่องตัวผู้นะครับ ตัวผู้เราจะเอาหนุ่มๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ เพราะว่าถ้าตัวผู้หนุ่มๆเนี่ยอ่าเขาจะไล่ผสมเก่งนะครับ ผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะยังไงก็ช่วยผมหน่อย
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่ขาข้างขวาผมเนี่ยหัวเข่านี่ไม่ไหวจริงๆขับรถขับรถไกลมากครับ
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะครับ ออกจากบ้านอ่าออกจากบ้านน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดโมงครับ ใช่ครับเจ็ดโมงเช้าครับเจ็ดโมงเช้า อ่ากี่ชั่วโมงประมาณตีว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ครับ นี่นะครับคอกสวยอลังการมากเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับหรือสนใจเป็ดเนื้อก็อีกไม่นานก็จะมีเป็ดที่ เกาะสะท้อนให้จับแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ เพื่อท่านใดสนใจลูกเป็ดหรือเป็ดเนื้อก็ติดต่อมาได้นะครับผมขอเบอร์โทรหน่อย ขอเบอร์โทรหน่อยพูดเลย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองสองสี่
สองสองสี่
สามเจ็ดเจ็ดแปด
สามเจ็ดเจ็ดแปดนะครับอันนี้ก็
อ๋อของพ่อของผมเอง ของ พ่ออ๋อไปตอนนี้
Apa hai?
อ่ะทั้งสองเลยครับทั้งสองเลยบอกคุณพ่อบอกด้วยนะครับ
Oh, tak ingat lah dah. ศูนย์ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
อ้าว ศูนย์แปดเก้าศูนย์
ศูนย์แปดเก้าศูนย์
อ่า ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
สองศูนย์หก
สองศูนย์หกนะครับยังไงท่านที่สนใจก็โทรมานะครับทั้งสองเบอร์แหละทั้งเบอร์ลูกชายกับเบอร์คุณพ่อก็เหมือนกันนะครับ
อ่า
นี่นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นตัวผู้หนุ่มที่เอามาให้นะครับชุดนั้นอันนี้คือแม่พันธุ์นะครับนี่นะครับ
นี่ระยะระยะวางขายแล้วใช่ไหม
ไข่แล้วพี่ไข่แล้วครับไข่แล้ว แต่ขนาดนี้ไข่แน่นอนครับยังไงก็ไข่อยู่แล้วนะครับ พ่อใหญ่เราจะไม่ค่อยเอามาให้เยอะนะครับเพราะว่า ผมกลัวในวันข้างหน้ามันจะผสมไม่เก่งก็เลยไม่เอามาให้เยอะก็เลยเลือกที่จะเอาพ่อหนุ่มมาให้เยอะ
อืม
นี่นะครับดูแม่พันธุ์ครับดู
ไอ้ที่ที่อาหารนี่ตั้งตั้งไฟไหมอ่ะ
จับ ได้ครับได้ครับแต่ยกขึ้นอีกหน่อยก็ยังดีเพราะเขามีแบบ
อืมเพราะมันมันจะมีกลิ่นมันจะเข้าไปในนี้
จับจับดูน้ำหนักจับดูน้ำหนักครับหนักดีอ้วนดีไหม
Buka buka gemuk apa ya yang ya?
อ้วนดีไหม
โอ้
กลมดีไหมหน้าอกกลมดีไหม
อ้วนอ้วนอ้วนดีครับ
ครับ
Apa ya?
ครับ
กลมดีไหมอ่าครับ
อ้วนดี
จับดูทุกตัวจับดูทุกตัวได้เลยครับ
อืม
อ้วนดีไหม
อ้วน gemuk lagi.
หาดูครับดูอ้วนดีไหมนะครับ
Ini
แตกไหมครับ แตกเละหมดนะครับให้ให้เขากินเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นภารกิจนะครับที่ส่งที่อ่าเกาะสะท้อนตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ อ่าถ้าเกิด ถ้าเกิดมีวิตามินก็ก็ใส่ลงได้ครับ ถ้ามีก็ใส่ได้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรวันนี้
อ๋อ
ครับผมเพราะตอนนี้เขาหิวมากแล้วเขาอยู่ในกล่อง
อืม อาหารอาหารก็ได้เลยใช่ไหม
อาหาร อาหารอ่าขอสักหนึ่งชั่วโมงไปขึ้นไป
อ๋อ
ครับ ก็คือให้น้ำก่อน แล้วก็กินหนึ่งชั่วโมงค่อยกินอาหารครับ
เอาให้พักก่อน
นี่นะครับ
อาหาร
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อ่าอ้าวผมบอกไว้ก่อน ผมเลือกเอาสีด่างกับสีสีเทากับสีดำมามาด้วยเผื่อวันข้างหน้าตลาดดี ก็เลยเอามาดีกว่าเอามาขาวมาอย่างเดียวนะครับนะ
ครับดีดีครับครับครับ
อันนี้คือการตัดสินใจของผมเองนะโดยที่ผมไม่ได้ถามอย่าว่ากัน
ครับครับ ครับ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 โอเค
<laughs> ไม่เผื่อ
อ่า
ตอนนี้สีเทาอ่ามีมีบางคนที่อ่าทำเป็นเป็ดสวยงาม
เออสีเทามันสวยสวยดูพี่
ครับ
ครับผมก็เลยก็เลยเอาสีเทามาให้โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวก่อน
ชอบอยู่สีเทา
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้
นะครับก็อย่าว่ากัน แต่สีดำนี้คือเราส่งออกทางเขมรทางอ่าพม่าไอ้เขมรกับไอ้ลาวเขาใช้สีด่างสีดำเพราะเขากินเลือดดิบ
สีดำ อ๋อ
เขาจะไปทำเลือดเลือดแปลงโดยเฉพาะเป็ดดำอะไรเงี้ยครับ
ครับครับครับ
เป็นเรื่องหมาดำไม่รู้
ได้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 
อันนี้คือเป็ดดำ <coughs> นี่นะครับ ก็ก็ทำโดยไม่บอกไม่กล่าว แต่ก็ถูกใจนะครับ นี่นะโดยเฉพาะสีเทานี่นะครับ ที่ผมเอามาให้กับสีดำนะครับ
สวยดีสวยดี
ยังมียังมีอยู่นะครับนี่นะครับ
โอ้นี่มามาคลาบูเนี่ย
<coughs> นี่นะครับ จะมีด่างด้วยนะครับ แล้วก็เทา เป็นเป็ดที่ผมชอบมากก็คือสีเทานะครับ นี่นะครับ ก็คือเอาผสมมาให้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์รุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยรุ่นบึกๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยเอามาเยอะ ผมจะมาแค่สิบสิบกว่าตัวนะครับ แต่ผมจะเอาพ่อหนุ่มๆมาให้ เพราะว่าเลี้ยงไปอีกสองอาทิตย์ตัวหนุ่มก็ขึ้นขี่
อ๋อยังไม่ครับตัวตัว
เพราะว่า
dulu.
เพราะว่าถ้าเกิดตัวผู้เนี่ยเดี๋ยวตัวผู้ใหญ่ถ้าเกิดอ่า
Kalau
มีปัญหาเรื่องการผสมพันธุ์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาที่นี่ลำบากก็เลยเอาเอาตัดสินใจเอามาให้นะครับ <coughs> ก็ถือว่าโอเคดีนะครับเพราะเป็ดอยู่ในกล่องเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ถือว่าแบบนี้ก็ก็ก็ดีใจนะครับสำหรับตัวผมที่ที่พาเป็ดมานะครับ
Sama
จำเบอร์ชัดๆแล้วบอกเลย นี่นะครับท่านใดที่สนใจและอยากได้ ลูกเป็ดหรือเป็ดเนื้อในวันข้างหน้านะครับยังไงก็เดี๋ยวติดต่อมาที่คุณพ่อนะ ครับ
Oh, kali. Pakai apa? Ni pakai apa ni?
ผมขอเบอร์
ลืมลืมไม่
<laughs> เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมบอกเอง สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สี่แปด สี่สองศูนย์หกนะครับท่านที่สนใจอ่า เป็ดที่เกาะสะท้อนนี่นะครับที่นราธิวาสนี่นะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สี่แปด สี่สองศูนย์หกนะครับยังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ถูกไหมครับเบอร์นี้ใช่ไหม อ่านะครับยังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ เน้นๆย้ำๆก็ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สี่แปด สี่สองศูนย์หกนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดอยู่ในกล่องมาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับออกจากกล่องว่าจะ
เส้นแล้ว
ถูกใจไหม
โอ้เยี่ยมเลย
นี่นะครับดูนะครับดูนะครับ
สวย อยู่ในคนยี่สิบสี่ชั่วโมงยังโอ้โห
เกินเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอยู่ในกล่องเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนี่นะครับตายด้วยถึงตัวไหม
เกินเกิน
เออถือว่ารอดนะตายแค่ตัวเดียว อ่าถือว่าสุดยอดแล้วครับมีมีมีน็อกไปหนึ่งตัว ไม่เป็นไรเดินทางมาไกลเกินก็มีสูญเสีย <laughs> ไม่เป็นไรครับ มีสูญเสียไปหนึ่งนะครับถือว่าสุดยอดแล้วครับเป็ดมาตั้งเยอะ ตอนจอดกินข้าวหรือเปล่าแดดร้อนนะ <laughs> นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ
กี่ชั่วโมงพี่ถึง
เกินยี่สิบสี่ครับพี่
ก็ยี่สิบสี่
เกินยี่สิบสี่เลยแหละ
แล้วออกออกออกที่ไหนมามา
หกเอ่อออกออกเจ็ดโมงเช้าแต่จับเป็ดจับเป็ดก่อนหน้านี่ไง
อ๋อ
เป็ดจับเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ดีใจอ่ะตียาวเลยใช่ไหม
ตีอ่ามีจอดจอดพักรถจอดกินข้าวจอดอะไรปกติครับพี่ แต่ตอนตอนกินข้าวอ่ะแดดมันร้อนมากกลัวกลัวเป็ดมันน็อกแล้วนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ มาไกลขนาดนี้มีสูญเสียนี่นี่นี่จะบินอย่างนี้ครับเลยกลัว อ่านะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับยังไงก็เข้ามาดูอ่าที่เกาะสะท้อนตากใบนะครับหมู่สามนะครับ เอ่อแต่เราเป็ดอยู่หมู่เก้าใช่ไหมครับ เราเป็ดหมู่เก้าใช่ไหมครับอ่าเราเป็ดอยู่หมู่เก้านะครับตำบลเกาะสะท้อนนะครับ ยังไงก็เข้ามาดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ